ฟ้าร้อง เตรียมร่มไปด้วยฝนจะตก ไปค่ะไปเดินเที่ยวทุ่งนา ฝนอ่อยฝนอ่อยอู้นั่นปฐมบ้าน อ้าวอีแม่มหันสะเตือ อ๋อ เปิ้นถมบ้าน อ๋อ เออ ถมบ้าน ถมบ้านถมบ้าน หาเห็ดหาเห็ดเห็ดโคนจะออกเห็ดโคนจะออก หาเห็ดดีไหมเอ่ยดูเห็ดดูหน่อหาเห็ดหาหน่อ อ้าวเห็ดออกนะเห็ดออกนะเราหาเห็ดดีไหมเอ่ย หาเห็ด หาเห็ดจ้า หาเห็ดดีกว่า หาเห็ดหาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดดีกว่า หาเห็ดหาเห็ด เห็ดโคนออกไหมเห็ดโคนออกไหมเรามาดูด้วยกันว่าแอดย่าจะเจอเห็ดไหมนะคะ FC จ๋า นะคะเรามาดูกันว่าจะเจอเห็ดไหม เห็ดออกแถวนี้นะออกเยอะเลยนะ หาเห็ดหาเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดเดินดูเห็ดโอ้ยผักปูหญ้า ของชอบเหมาะขนาดผักปูหญ้าเก็บผักปูหญ้า ว้าวว้าวเก็บผักปูหญ้า ผักปูหญ้าผักปูหญ้า ผักปูหญ้า กับแกงนอ ยำนอ แกงนอยำนอแกงนอข้อนอก็ยำเตา ของกินบ้านเฮา เรียกเอาตะนาย สปะเมืองมี เอาตีสบาย <laughs> น้ำพริกยำเตา คั่วเนี่ยก็ <laughs> ลืมอย่างละ <laughs> ของกินบ้านเฮาอ่ะ <laughs> เรียกเอาเตอะนายสปะมากมีน้ำพริกหนุ่ม <laughs> ซาบะเขียพลอย <laughs> แกงเฮ็ดแกงหอย <laughs> เอ้ากลางมุกกลางนี่ โอ้ยเด้อจ้ะเด้อจ้ะไม่ตกแล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะตกเอาออกก่อน กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กลัวฟ้ากลัวฝน ซาบะเขือพลอย <laughs> แกงเห็ดแกงหอย <laughs> สปะมากมี ฟังฮือดีนะ <laughs> เอาละเดี๋ยวก็ใส่ขาสั้นแหมต่างหาก ใส่ขาสั้นอีกต่างหากนะคะแม่แม่ เฮ้ย อิดย่า